สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม 2018 นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิครับสำหรับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสโมสรอาร์เซนอลที่เราจะนำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็หนีไม่พ้นเรื่องราวของการตามล่านักเตะคุณภาพสูงนะครับที่จะเข้ามาอัปเกรดศักยภาพของอาร์เซนอลหลังจากที่ทีมเนี่ยก็ วนๆเวียนๆอยู่แถวถ้วยแชมป์มา 3 ฤดูกาลนะครับคว้าตำแหน่งรองแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกสัญญาณบ่งชี้ว่าฤดูกาลหน้าถึงเวลาของพลพรรคปืนโตนะครับที่จะกลับมาพังงาดคว้าถ้วยแชมป์ระดับ top ให้ได้สักหนึ่งใบนะครับหรือไม่ก็ต้องทำได้ใกล้เคียงมากขึ้นโดยเฉพาะในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะว่าสำหรับถ้วยพรีเมียร์ลีกเนี่ยถ้าจะต้องให้ดีกว่าเดิมก็ต้องคว้าแชมป์นะครับจะคว้ารองแชมป์อีกฤดูกาลหนึ่งโดยจะห่างเพียงแค่ผลต่างประตูได้เสียเนี่ยก็คงจะไม่ดีพอที่จะทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลรู้สึกดีขึ้นมาได้นะแม้ว่าจะมีพัฒนาการในแง่ของผลงานแต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องดูเรื่องราวของแต้มเมื่อเทียบกับผลงานของตัวเองในฤดูกาลก่อนๆหน้านี้ด้วยนะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็เชื่อว่าแฟนบอลก็คงจะแฮปปี้กว่าถ้าเราได้คว้าถ้วยแชมป์ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับโดยในการเสริมทัพฤดูกาลนี้เนี่ยอันเดรียเบอร์ต้าก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมระดับหนึ่งนะครับแม้ว่าจะ ค่อยๆไต่ระดับดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเริ่มจากการประสบความสำเร็จในการคว้าเกป้าอาริซาบาราก้าผู้รักษาประตูตัวเก๋าทีมชาติสเปนของเชลซีเข้ามาเสริมทัพด้วยมูลค่า 5 ล้านปอนด์ซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ใช่นักเตะที่จะทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นมาได้มากมายนักแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะครับกับอาการบาดเจ็บของนักเตะมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแม้แต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ตามถ้าหากว่าเราไม่ได้ผู้รักษาประตูที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้เนี่ยถ้าเกิดระหว่างฤดูกาลดาบิด รายาเกิดได้รับอาการบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เข้าข่ายที่เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับก็คือถ้าไม่ยอมจ่าย 5 ล้านปอนด์เพื่อคว้านักเตะอย่างเกป้าอาริซาบาราก้ามาร่วมทีมแล้วก็ใช้ผู้เล่นจากอะคาเดมี่ขึ้นมาเป็น backup ให้กับดาบิด รายาหรือว่าไปยืมเอาผู้รักษาประตูที่ไม่สามารถไว้เนื้อเชื่อใจได้จริงๆเข้ามาร่วมทีมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลนอนไม่หลับได้เหมือนกันนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมิเกล อาร์เตต้าก็น่าจะเข้าใจดีนะครับใน ฤดูกาลแรกที่เจ้าตัวเข้ามาทำทีมอาร์เซนอลเนี่ยในช่วงนั้นผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลก็มี แบรนเลโน่นะเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงแต่ก็ได้รับอาการบาดเจ็บไปก็โชคดีว่าได้เอมิเลียโน มาร์ติเนสที่ก็ทำได้ดีนะครับในฐานะ backup แล้วก็ช่วยให้ทีมเนี่ยคว้าแชมป์ FA คัพมาครองได้กลับกันถ้าฤดูกาลนั้นอาร์เซนอลไม่มีผู้รักษาประตูสำรองที่ดีพอเนี่ยเราอาร์เตต้าเองก็อาจจะยังมือเปล่าอยู่ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าประเมินค่าของผู้รักษาประตูมือสองต่ำเกินไปนะครับในขณะที่การเสริมทัพที่เข้าตากรรมการมากจริงๆก็เป็นการดึงเอามาร์ตินซูบิเมนดี้จากเรอัลโซเซดัดมาร่วมทีมได้สำเร็จนะครับตามเป้าหมายที่แฟนบอลอาร์เซนอลแล้วก็มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยคาดหวังแล้วก็รอมาเรียกว่ามากกว่า1ปีนะครับโดยซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยมาร์ตินซูบิเมนดี้เองก็เกือบจะกลายเป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเจ้าตัวตัดสินใจอยู่ต่อกับเรอัลโซเซดัดและท้ายที่สุดก็ตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้นะครับก็หวังว่าเจ้าตัวจะสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้สำเร็จในขณะที่ backup ของมาร์ตินซูบิเมนดี้นะก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่าในรายของคริสเตียโนกาดเนี่ยก็เข้ามาในฐานะ backup ของ มิดฟิลด์ตัวกลางที่หายไปนะทั้งโทมัสปาเตแล้วก็จอร์จินโยการได้มาร์ตินซูบิเมนดี้มาก็ยังไม่แน่ว่าเจ้าตัวจะปรับตัวได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สร้างผลงานที่ไร้ข้อผิดพลาดในช่วงแรกเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจนะถ้าหากว่าคริสเตียโนกาดจะเป็นนักเตะที่ได้รับโอกาสลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดแรกที่อาร์เซนอลเปิดฤดูกาลแทนที่จะเป็นมาร์ตินซูบิเมนดี้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามก็ยังมีการแข่งขันในช่วง pre-season นะครับให้นักเตะได้ปรับตัวก็ต้องดูว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับในการเจอกับคู่แข่งอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในการไปทัวร์เอเชียซึ่งก็ถือว่าเป็น2ทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกที่สามารถใช้เป็น standard หรือว่า benchmark ในการวัดความสามารถในการปรับตัวของมาร์ตินซูบิเมนดี้ในการเล่นมิดฟิลด์กับทีมพรีเมียร์ลีกได้เช่นกับทีมในพรีเมียร์ลีกได้ดีระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะกลับมาเล่นเอมิเรตส์คัพกับทีมจากสเปนอย่างบาเลนเซียแล้วก็แอตเลติกบิลเบานะครับตามด้วยเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนามด้วยการออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคมนะครับส่วนนักเตะที่จะ ถูกดึงเข้ามาเสริมทัพเป็นรายที่ 4 เนี่ยก่อนหน้านี้เคย มีแนวโน้มที่จะเป็นคริสเตียนมอสเคราเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งวัย 21 ปีของบาเลนเซียนะครับหลังจากที่มีข่าวรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนว่าเจ้าตัวต้องการจะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลแล้วก็บรรลุข้อตกลงอย่างสมบูรณ์กับทีมปืนโตแต่ว่าล่าสุดมีรายงานออกมาจากทาง TBR ฟุตบอลนะว่านักเตะเนี่ยเปิดใจที่จะต่อสัญญากับบาเลนเซียเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่อาร์เซนอลยื่นข้อเสนอ 12 ล้านปอนด์ให้กับบาเลนเซียได้พิจารณาแต่ว่าทางสโมสรดังของลาลีกาเนี่ยปฏิเสธไปโดยสื่อรายงานว่าบาเลนเซียต้องการค่าตัวของมอสเคราอย่างน้อย 20 ล้านปอนด์นะครับซึ่ง TBR ฟุตบอลรายงานว่าตอนนี้นักเตะเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับบาเลนเซียนะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขเรื่องของค่าฉีกสัญญาที่จะมีผลในซัมเมอร์หน้านะครับไม่ใช่ซัมเมอร์นี้ด้วยโดยมูลค่าในค่าฉีกสัญญาเนี่ยจะอยู่ที่ 20 ล้านปอนด์ซึ่ง ก็อาจจะเป็นการกดดันจากทางฝั่งนักเตะเช่นเดียวกันนะครับว่า 20 ล้านปอนด์อาร์เซนอลจะจ่ายซัมเมอร์นี้หรือจะจ่ายซัมเมอร์หน้านะครับถ้าจ่ายซัมเมอร์นี้ก็ได้ตัวมอสเครามา standby นะครับสำหรับกรณีที่เซนเตอร์แบ็กตัวเก่งของอาร์เซนอลไม่ว่าจะเป็นวิลเลียมซาลิบาหรือว่ากาเบรียลมาโกเยสนะครับได้รับความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่ถ้าหากว่าในฤดูกาลหน้าอาร์เซนอลประสบความสำเร็จคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกขึ้นมาเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับที่นักเตะจะหมดความท้าทายแล้วก็ต้องการจะไปสานฝันต่อนะครับกับสโมสรในลีกอื่นที่ก็มีศักยภาพในการที่จะคว้าแชมป์เช่นเดียวกันโดยในรายของวิลเลียมซาลิบาก็มีข่าวได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริดนะครับและตอนนี้ซาลิบาเองก็ยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปด้วยก็ถือว่าสุ่มเสี่ยงทีเดียวถ้าวิลเลียมซาลิบาไม่ต่อสัญญาเนี่ยฤดูกาลหน้าเจ้าตัวมีอำนาจต่อรองสูงนะครับที่จะเรียกร้องค่าเหนื่อยแล้วก็อาจจะตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดซึ่งมีเพื่อนสนิทอย่างคิเลน เอ็มบัปเป้ที่เป็นตัวชูโรงอยู่ที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับเมื่อดีลของมอสเคราเนี่ยมันหยุดชะงักไปแบบนี้เนี่ยดีลของ โนนี่มาดูเอเก้ก็แซงทางโค้งนะครับกำลังจะกลายเป็นนักเตะคนใหม่ที่จะเข้ามาเสริมทัพให้กับอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเรื่องนี้ก็ได้รับการยืนยันจากทั้งเดวิดออนสตีน ฟาบริซิโอ มาโนแล้วนักเตะก็ได้รับอนุญาตให้บินมาตรวจร่างกายเพื่อปิดดีลเซ็นสัญญาเป็นนักเตะของอาร์เซนอลนะครับก็ไม่น่าจะพลาดด้วยประการทั้งปวงส่วน นักเตะที่ยังมีลุ้นอยู่นะว่าจะได้ย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลหรือไม่เนี่ยก็จะเป็นนักเตะในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับโดยชื่อที่วนๆเวียนๆอยู่ในหน้าสื่อในช่วงนี้ก็มีเอบริซี่เอเซ่นะครับซึ่งก็จะถูกดึงเข้ามาเสริมทีมของอาร์เซนอลในโควต้าของ ตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับซึ่งถ้าเข้ามาจริงก็จะสร้างผลกระทบต่อโอกาสลงสนามของอีธานวานเนรี่เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามถึงแม้ว่าวานเนรี่จะได้รับความสนใจจากทีมดังอย่างเชลซีลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่ว่าทางฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยก็ระบุว่าอาร์เซนอลกำลังจะประสบความสำเร็จในการโน้มน้าวอีธานวานเนรี่ให้ต่อสัญญาออกไปนะครับซึ่งถ้าสื่อชื่อดังอย่างโรมาโน่ออกมาพูดแบบนี้ก็จะทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลสบายใจได้ระดับหนึ่งนะครับในขณะที่แม็กซ์ดาวแมนอีกหนึ่งดาวโรจน์ของอาร์เซนอลที่ถูกดันขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้าก็มีศักยภาพสูงนะครับแม้ว่าจะมีวัยเพียง 15-16 ปีเท่านั้นเองแต่ว่าเจ้าตัวก็สามารถเล่นเกมรุกได้สะเดวไม่เบานะครับกับทีมระดับเยาวชนไม่ว่าจะเป็นของสโมสรหรือว่าทีมชาติและได้รับการคาดหมายว่าจะเป็นนักเตะตัวท็อปๆของพรีเมียร์ลีกในเร็ววันนี้นะครับซึ่งก็ไม่แปลกใจว่าเจ้าตัวได้รับความสนใจจากเชลซีแต่ว่ายังไงก็ตามเชื่อมั่นเกิน 100% นะว่าอาร์เซนอลไม่มีทางขายแม็กซ์ดาวแมนในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนนะครับส่วนในรายของเอบริซี่เอเซ่ก็ต้องดูว่าอาร์เซนอลจะประสบความสำเร็จในการเจรจาดีลสลับตัวนักเตะกับทางฝั่งคริสตัลพาเลซได้ตามที่สื่อได้คาดการเอาไว้หรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าจ่ายเป็นเงินสดเนี่ยก็ต้อง60ล้านปอนด์นะครับแล้วก็มี add-on อีก8ล้านปอนด์ถึงแม้ว่าจะแบ่งจ่ายได้3งวดแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเม็ดเงินที่พอสมควรอยู่นะครับถ้าอาร์เซนอลสามารถใส่นักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมสวนทางไปให้กับคริสตัลพาเลซได้นะครับซึ่งข่าวก่อนหน้านี้ก็มีชื่อของจอชนิโค อัลเบิร์ตซัมบี้โลกองการวมถึงยาคุบคิวิออร์นอกจากนี้ส่วนตัวเชื่อว่าในรายของฟาบิโอเวียร่าโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกหรือแม้แต่เลนโดรทอสซานะครับก็อยู่ในข่ายที่อาจจะถูกแนบไปในดีลนี้เช่นเดียวกันถ้าเลนโดรทอสซาไม่ตัดสินใจย้ายไป ร่วมทีมอื่นซะก่อนนะครับโดยช่วงนี้มีข่าวว่าบรรลุข้อตกลงกับเฟเนบาเช่ของมูรินโญ่อยู่ซะด้วยในขณะที่ในรายของโรดริโก้เนี่ยก็ตอนนี้เสร็จภารกิจกับการรับใช้ราชันชุดขาวในเกมฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นโอกาสที่การเจรจาจะถูกทำให้เกิดการย้ายทีมได้เร็วขึ้นนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้การพูดคุยก็ไม่มีความคืบหน้านะครับด้วยเหตุผลที่ว่านักเตะต้องการโฟกัสกับเกมฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกแต่ว่าตอนนี้เรอัลมาดริดก็ตกรอบไปเรียบร้อยแล้วก็น่าจะเกิดการเจรจาขึ้นมาได้แต่ว่าก็ต้องให้ผ่านความวุ่นวายในส่วนของ การคว้าตัวโนนี่มาดูเอเก้ รวมถึงเอเบรซี่เอเซ่แล้วก็วิกเตอร์เกียโกเรสนะครับโดยเฉพาะในส่วนของวิกเตอร์เกียโกเรสเนี่ยถือว่าน่าปวดหัวมากนะครับสำหรับประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างเฟเดริโก วาเรนดัสส่วนตัวเนี่ยก็เข้าใจได้นะว่าแกอยากจะลุกขึ้นมาเป็นฮีโร่ของสปอร์ติ้งลิสบอนที่จะรักษาผลประโยชน์ของทีมให้ได้มากที่สุดแต่ว่าต้องไม่ลืมว่าวิกเตอร์เกียโกเรสกับเอเย่นของเขาเนี่ยมีข้อตกลง Gentleman Agreement กันนะกับบุคลากรของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างถูกต้องอย่างฮิวโก วีอาน่านะครับที่ตอนนี้ย้ายมาเป็นผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ว่าเมื่อมันได้มีการพูดคุยกันไปแล้วมันก็ต้องถูกยึดถือตามนั้นแต่ว่ามันไม่ได้มีการเซ็นสัญญากันเอาไว้มันก็คงจะเป็นแค่สัญญาปากเปล่าขึ้นอยู่กับความเป็นลูกผู้ชายของหรือว่าความเป็นสุภาพบุรุษของประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างเฟเดริโก วาเรนดัสนะครับแต่ว่าวาเรนดัสก็เลือกที่จะไม่รับรู้กับ Gentleman Agreement นั้นนะครับดีไม่ดีเนี่ยการปล่อยให้ฮิวโก เวียนาย้ายมาเป็นผู้อำนวยการกีฬาของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของเฟเดริโก วาเรนดัสก็เป็นไปได้นะครับในการยอมที่จะเสีย ผู้อำนวยการกีฬารายนี้ออกไปแล้วก็ทำให้สโมสรเนี่ยอ้างได้ว่าไม่ได้ตกลงกับวิกเตอร์เกียโกเรสเอาไว้ตามที่เอเย่นของเขาระบุนะครับก็คือมีค่าฉีกสัญญามีข้อตกลงที่เกียโกเรสจะสามารถย้ายทีมได้ด้วยค่าตัว60ล้านยูโรบวกกับ10ล้านยูโรที่เป็น add-on เอาละในส่วนของจุดยืนของเฟเดริโก วาเรนดัสนะครับเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในโปรตุเกสนะครับว่าเขาไม่ได้รู้สึกอย่างลูซ่านะครับว่า พวกเขาไม่ได้กังวลนะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้โดยพวกเขายืนยันว่าอาร์เซนอลจะต้องจ่ายค่าตัวที่เหมาะสมกับความสามารถของวิกเตอร์เกียโกเรสนะครับที่พวกเขาเชื่อว่าข้อเสนอของอาร์เซนอลที่ยื่นมายังไม่อยู่ในจุดที่พวกเขาเห็นว่ามันควรจะเป็นนะครับแล้วถ้าอาร์เซนอลยืนยันที่จะไม่จ่ายค่าตัวตามที่ Sporting Lisbon ได้เสนอไปเนี่ยก็จะทำให้วิกเตอร์เกียโกเรสเนี่ยต้องอยู่กับทีมต่อไปนะครับซึ่งพวกเขาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้เสียหายกับพวกเขาเพราะว่าเกียโกเรสมีสัญญากับ Sporting Lisbon อีก3ปีแล้วก็เมื่อตลาดซื้อขายปิดลงเนี่ยเกียโกเรสก็แค่ต้องมาขอโทษเพื่อนร่วมทีมแล้วก็สโมสรกับสิ่งที่ได้ทำให้เกิดความวุ่นวายทั้งหลายนี้นะครับแล้วก็จะต้องถูกปรับอย่างหนักด้วยซึ่งก็ถือว่าน่าเห็นใจนะครับสำหรับวิกเตอร์เกียโกเรสตอนนี้ก็อายุ27ปีแล้วด้วยความพยายามที่จะทำตามความฝันของตัวเองที่จะได้เล่นในพรีเมียร์ลีกหลังจากที่เล่นในอังกฤษอยู่หลายปีกับโคเวนทรีซิตี้แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสเล่นพรีเมียร์ลีกเลยสักนัดหนึ่งเจ้าตัวก็หวังว่าจะได้สัมผัสประสบการณ์เหล่านั้นดูบ้างนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลก็หวังว่าในส่วนของ อาร์เซนอลเองจะยอมใจอ่อนนะครับจ่ายค่าตัวตามที่ Sporting Lisbon เรียกร้องซึ่งมันก็ไม่ได้ดูเกินกว่ามูลค่าตลาดทางการตลาดอย่างที่ Sporting Lisbon ได้ ประธานสโมสร Sporting Lisbon ได้พูดเอาไว้ตามที่สื่อระบุเนี่ย Sporting Lisbon ต้องการค่าตัวเบื้องต้น70ล้านยูโรนะครับหรือประมาณสัก60ล้านปอนด์ที่เหลือประมาณสัก 8-9 ล้านปอนด์เนี่ยก็เป็น add-on ซึ่งด้วยคุณภาพระดับวิกเตอร์เกียโกเรสเนี่ยผมภาวนาให้อันเดียเบอร์ต้าเนี่ยยอมจ่ายไปเถอะนะครับมันก็ไม่ได้มากมายอะไรเมื่อเทียบกับนักเตะอย่างคายฮาแวร์ตหรือแม้แต่เอบริซี่เอเซ่อ่ะก็ต้องมีค่าตัวประมาณอย่างนี้เหมือนกันถ้าเกิดว่าจะยอมจ่ายค่าตัวของเอเซ่ที่60ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีก8ล้านปอนด์มันก็เคสคล้ายๆกันกับที่ Sporting Lisbon ต้องการในการขายวิกเตอร์เกียโกเรสให้กับอาร์เซนอลแต่ว่ายังไงก็ตามถ้ามันไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงๆก็ต้องแสดงความเสียใจกับแฟนบอลอาร์เซนอลแล้วก็วิกเตอร์เกียโกเรสด้วยนะครับเอาล่ะนั่นก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวที่อาร์เซนอลดีครับนำมาฝากในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ